สวัสดีค่ะพ้อกันกับจ๊ะโอ๋ตะลุยเกษตรอีกแล้วค่ะ ค่ะมื้อนี้จ๊ะโอ๋จะพามาเบิงวิธีการปลูกตะไคร้ฤดูแล้งนะคะ พี่น้องคะ ว่าเฮ็ดจังไดแน่ต้องเตรียมการอีหยังแน่นะคะ พี่น้องคะ แล้วก็มาคอยติดตามหลังจากปลูกไปแล้ว1เดือนนะคะ ว่าตะไคร้จะงามส่ำใดในช่วงฤดูแล้ง ว่าเฮ็ดจังไดแน่นะคะ มาติดตามรับชมไปกับจ๊ะโอ๋เลยค่ะ
วิธีการปลูกตะไคร้นะคะ หลังจากที่เราทำการ เตรียมแปลงไถพรวนดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็มาทำ วิธีการติดตั้งระบบท่อนะคะ พอเสร็จระบบท่อแล้วก็เปิดน้ำให้ดินชุ่มชื้น จากนั้นมาก็มาทำการ ย้ายขยาย ช่องว่าง ระหว่าง กอตะไคร้นะคะกำหนด ย้ายไปเป็นกอเป็นกอเนี่ยค่ะกอหนึ่งก็คือใส่ต้นตะไคร้อยู่ประมาณ2 ถึง 3ต้นตะไคร้นะคะถ้ามันต้นน้อยเราก็ใส่เป็น4ต้นนะคะนี่ค่ะพอน้ำชุ่มๆจักหน่อยแล้วนะคะ หรือว่าน้ำยังบ่ถึงเราก็ทำการปลูกเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะเราก็เสียบลงไปเลย นะคะ หลังจากคนย้ายไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นกะระยะห่าง เพื่อที่จะให้เป็นกอตะไคร้นะคะเราก็เสียบลงไปเลยแบบนี้นะคะ เป็นวิธีการปลูกแบบง่ายๆนะคะพี่น้อง บ่ได้ใช้เวลาโดนนะคะ นี่ค่ะเสียบลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะลักษณะในการย้ายไว้นะคะรอน้ำนะคะ เพราะว่าคนที่ ย้ายพันธุ์ตะไคร้นี่หลายกว่านะคะ เราก็เป็นการรอน้ำก็คือ เปิดน้ำ ใส่ให้มันเปียกทั่วแปลงเลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพอมัน เปียกแล้วเราก็ทำการเสียบปักตะไคร้ นี่ค่ะเสียบไปตาม ที่เพิ่นย้ายไว้ ระหว่าง ช่องตะไคร้เลยนะคะ นี่ค่ะเสียบไปเลย เป็นวิธีง่ายมากค่ะพี่น้องในการปลูกตะไคร้นะคะ นี่ค่ะพอปลูกเสร็จแล้วเราก็ ทำการเปิดน้ำให้ดินชุ่มชื้น เพื่อให้ตะไคร้เราเกิดราก แตกกอได้ง่ายนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะปลูกเสร็จแล้วก็เปิดน้ำ ใส่ให้มันเปียกชุ่มชื้น เลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเราปลูกตะไคร้ในฤดูแล้งนี่ ขั้นตอนแรกก็คือ เปิดน้ำนะคะใส่ระบบน้ำ ให้มันเปียกชุ่มชื้นให้ ตะไคร้สามารถแตกกอเจริญเติบโต ได้ต่อไปนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะพี่น้องช่วง ปลูกตะไคร้ช่วง เริ่มต้นแรกนะคะ เปิดจนกว่าเป็นแบบนี้เลยค่ะน้ำเต็ม ชุ่มชื้นพอที่คิดว่า ตะไคร้ออกราก แตกกอปงยอดได้นะคะพี่น้องค่ะ จ๊ะโอ๋จะพามาเบิ่งผ่านไป2สัปดาห์นะคะพี่น้องนี่ค่ะ ตะไคร้เราก็เริ่ม แตก ยอดนะคะ แตกหน่อขึ้นมาน้อยๆนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ใบตะไคร้เก่านะคะต้นตะไคร้เก่าก็จะเริ่มสลายไปนะคะ ก็จะมีหน่อใหม่เกิดขึ้นมา นี่แหละค่ะพี่น้อง หญ้าก็บ่ทันได้เกิดนะคะช่วงระยะเวลา2สัปดาห์ที่ผ่านไป
ค่ะ มาติดตามรับชมเบิ่งตะไคร้อายุ1เดือนไปกับจ๊ะโอ๋ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะตะไคร้อายุได้1เดือนนะคะ ปลูกวันที่5นะคะ พี่น้องคะ5ธันวาที่ผ่านมานะคะ เป็นตะไคร้ ปลูกในช่วงฤดูแล้งนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เริ่มแตกกอ แตกยอดแทงยอดใบใหม่ขึ้นมา เกือบทุกต้นแล้วนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็น ช่วงที่ บริเวณที่ทำการกำจัดวัชพืชแล้วนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะโอพายางไปเบิงเข้าไปในแปลงนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเป็น ตะไคร้ที่ทำการ ตัดหญ้าแล้วนะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะ กำลังแตกกอนะคะนี่ค่ะ เบิ่งกอนี่ค่ะ แตกกอใหญ่งามขนาดค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ช่วง ฤดูบริเวณตรงนี้นะคะ พี่น้องคะ ทำการใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ รอบนึงค่ะ ใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะ เร่งกอ นะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ ช่วงบริเวณนี้ทำการตัดหญ้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็น ระบบน้ำของแปลงนะคะ แปลงตะไคร้นี่ใส่ ระบบน้ำ ต่อหัวสปริงเกอร์นะคะ จะได้ยิ่งยาวทั่วทั้งแปลงเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ โซนทางนี้ตัดหญ้าไปแต่ว่า ยังบ่ทันได้ใส่น้ำนะคะ พี่น้องคะ ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วจังใส่น้ำนะคะ นี่ค่ะ เราพายางไปเบิ่งรอบๆแปลงนะคะ นี่ค่ะโซนทางนี้คือยังบ่ทันได้ตัดหญ้านะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ หญ้า1เดือน เขียวงามจังสีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตะไคร้ก็งาม หญ้าก็งามนะคะ นี่ค่ะดินเฮาชุ่มชื้นนะคะ นี่ค่ะตะไคร้นี่คือใส่ปุ๋ยไปแล้ว1รอบนะคะ เร่งให้มันแตกกอแตกยอด นะคะ ก็เลยต้องใส่น้ำบ่อย แล้วก็หญ้าก็เกิด หลายนะคะพี่น้องคะ
วิธีดูแลตะไคร้1เดือนนะคะ มีตัดหญ้าให้น้ำสม่ำเสมอ ให้ปุ๋ยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะเฮากะมาเบิ่งวิธีการ ตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้านะคะพี่น้องคะ เป็นการตัดหญ้าด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ก็จะมี เทคนิคง่ายๆนะคะ ใบมีดของเครื่องตัดหญ้านะคะเพิ่นก็จะเน้นลงลึกๆเพื่อเป็นการพรวนดินให้ตะไคร้นำนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะหลังจากที่ ใส่ปุ๋ยให้น้ำแล้วนะคะก็จะมีหญ้าเกิดขึ้นมาเป็นหย่อมๆนะคะพี่น้อง นี่ค่ะเพิ่นก็ใส่เครื่องตัดหญ้า ทำการตัด วัชพืชหรือว่าหญ้านี่แหละค่ะ แล้วก็เน้น เข้าไปลงดินนิดนึงนะคะ เพื่อให้รากหญ้าตาย แล้วก็ออกหมดแล้วก็เป็นการ พรวนดินให้ต้นตะไคร้ด้วยนะคะพี่น้องคะ ช่วงเข้ามาใกล้ๆบริเวณ ต้นตะไคร้นี่เพิ่นก็จะระมัดระวังจักหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ ตะไคร้ยังอายุน้อยอยู่กำลังอยู่ในช่วงการ แตกกอนะคะพี่น้องก็จะระวังบ่ให้มัน เข้าไป ใกล้นะคะ นี่ล่ะค่ะหน้าตาของการกำจัดวัชพืชแล้วนะคะก็จะงามนะคะ
พอได้ทำการ กำจัดวัชพืชหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเปิด น้ำให้ดินมันชุ่มชื้น นะคะนี่ค่ะเพราะว่าตะไคร้ เป็นช่วงที่ต้องการน้ำนะคะหนึ่งก็อยู่ในช่วงฤดูแล้งนะคะสองก็เป็นช่วงที่กำลัง เจริญเติบโตแตกกอแตกยอดใบใหม่ขึ้นมานะคะ ก็เลยมีการ เร่งน้ำเร่งปุ๋ยช่วงแรกนะคะ การปลูก ตะไคร้ฤดูแล้งเนี่ย ดูแลยากนะคะพี่น้องแต่ว่า รายได้รายรับที่ได้มา คุ้มค่าขนาดค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกช่วงเดือนธันวานี่ก็จะไปออกพุ่นละค่ะ กลางฤดูฝนนะคะเนาะนี่ค่ะ นี่บริเวณที่ปลูกตะไคร้นะคะที่ผ่านไปแล้ว1 เดือน กับอีก10 วันนะคะพี่น้องค่ะ
นี่ล่ะค่ะตะไคร้อายุ เพิ่งปลูกผ่านไป1เดือนกับอีก10มื้อนะคะพี่น้อง ถ้าเราดูแล อย่างสม่ำเสมอนะคะตะไคร้ก็จะแตกกอง่ายแบบนี้นะคะ ก็คือให้น้ำสม่ำเสมอ แล้วก็เร่งรากเร่งให้แตกกอโดยการใส่ปุ๋ย นะคะแล้วก็ กำจัดวัชพืช คือการตัดหญ้า ช่วงแรกๆ1เดือนถึง2เดือนนะคะพี่น้อง ก็จะเป็นการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ จะเฮ็ดให้ตะไคร้เฮาแตกกอไว งามไวแล้วก็รอฤดูฝน หน้าใหม่เข้ามานะคะพี่น้องค่ะ ค่ะจ๊ะโอ๋กะบ่มีหยังแล้วก็เอา เทคนิคในการปลูกตะไคร้มาฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ